สวัสดีค่ะ หวานหมู by หมูหวานวันนี้นะคะ หมูหวานมาอยู่ที่โรงแรมอมารีเอเทรียมถนนเพชรบุรีนะคะ ก็ยังพามาพบกับแขกรับเชิญที่น่าสนใจนะคะ มาคุยมาคุกกันอย่างสนุกสนานนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยหมูหวานอยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปชิมอาหารอร่อยๆกันก่อนดีกว่านะคะ แล้วค่อยไปพบกับแขกรับเชิญกันค่ะ ขณะนี้นะคะหมูหวานอยู่ในห้องอาหารนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าโรงเลี้ยงจินซันนะคะ ซึ่งจินซันเนี่ยแปลว่าภูเขาทองคำนะคะ หรือว่าดอยคำนั่นเองนะคะ อยู่ในโครงการหลวงใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่กับคุณเก๋นะคะ ซึ่งเป็นคนทำอาหารจีนแบบยูนาน ถ้ามาที่นี่เนี่ยทุกคนจะต้องมากินอาหารที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะคุณเก๋ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเก๋ทำอาหารที่นี่มานานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะก็สัก2 ปีกว่านะคะเกือบ 3 ปีแล้วค่ะที่ร้านเปิดนะ
อือฮึ จริงๆแล้วมีร้านของตัวเอง
ค่ะ
อยู่ในหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
ชื่อว่าร้าน
บ้านดินเล่าจางค่ะ
บ้านดินเล่าซางนะคะ
เล่าจางค่ะ
เล่าจาง <laughs> บ้านดินเล่าจางนี่อยู่นานหรือยัง
ก็เพิ่งเปิด2 ปีกว่านะคะ
แสดงว่าที่นี่เปิดก่อนนะสิ ใช่ไหมคะ
ก็เปิดหลังพิพิธภัณฑ์นะคะ
นะคะเนื่องจากโรงงานแห่งนี้เนี่ยเคยถูกน้ำท่วมไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะเขาเรียกได้ว่าดินถล่มนะคะโรงงานเนี่ยพังไปหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อปี 49 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ฟื้นฟูโรงงานขึ้นมาใหม่นะคะกลายเป็นเหมือนไม่ใช่โรงงานเลยนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลย
ใช่ค่ะ
ทุกคนมาจะต้องมาชมพิพิธภัณฑ์มาดูการผลิต นะคะของโครงการหลวง
โครงการหลวงค่ะ
ต่างๆนะคะแล้วก็รู้เรื่องราวของโครงการหลวงแล้วก็เนื่องจากหมู่บ้านที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านของหลายเชื้อชาติมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะเชื้อชาติที่
ที่มากที่สุดก็จะเป็นจีนยูนานนะคะแล้วก็มีเย้ามีไทยใหญ่ใช่ค่ะ
นอกจากที่จะโรงงานแห่งนี้แล้วยังมีที่เที่ยวอะไรอีกคะ
ก็มีดอยอ่างขางนะคะ
อืม
แล้วก็บ่อน้ำพุร้อนบ่อน้ำมัน
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีวัดศาลเจ้าแม่กวนอิมพระราชทาน
อ๋อ
ซึ่งอยู่ใกล้ๆโรงงานเนี่ยค่ะ
พระราชทานจากสมเด็จ
พระเทพ
พระเทพนะคะซึ่งถ้ามาเที่ยวอ่างขางแล้วจะต้องมาที่นี่แล้วก็มา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชิมอาหารจีนที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมนูที่ขาดไม่ได้เลย
สุกี้ยูนานค่ะ
สุกี้ยูนานมันต่างจากสุกี้ยากี้บ้านเราที่เห็นทั่วไปยังไงคะ
สุกี้ยูนานนี่ต้องต้มในหม้อนี้แล้วก็ใช้เฟิร์นต้มออกมานะคะ
อืม
ของส่วนที่ร้านจะใส่10 ชั้นนะคะ
อืมปกติแล้วเขาจะใส่9ชั้นใช่ไหม
ใส่ <laughs> แล้วแต่บางร้าน
ที่นี่ 10 ชั้นนะคะเหนือชั้นกว่า
<laughs>
ชั้นล่างสุดเป็นไงคะเป็นอะไร
จะเป็นผักกาดดอยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็หน่อไม้จีนเผือกหอม
อืม
ไก่ดำหมูชุบแป้งหมูปั้นก้อนกระเพาะปลาเห็ดหอมแฮมยูนานแล้วก็ชั้นบนนี้จะเป็นไข่ม้วนยูนานค่ะ
อืมไข่ม้วนยูนาน ทำยังไงคะ
ก็ถ้าเป็นแผ่นไข่นะคะ
ค่ะ
แล้วเหมือนไข่ห่อ ผัดไทยไข่ห่ออย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาหมูหมักกับเครื่องแล้วก็ไป
อ่าฮะ
ม้วน
อืมค่ะแต่ว่าน้ำซุปของเราเนี่ยจะต้องต้มด้วยฟืน
ค่ะแล้วก็ใช้
เราจะต้องต้มไว้ก่อนต่างหาก
ต้มต่างหาก8 ชั่วโมงค่ะ
อ่าฮะ ในน้ำซุปนี่มีอะไรบ้างอะคะ
ก็จะมีเครื่องเทศมีโป๊ยกั๊กแล้วก็เชาโก้แล้วก็ เครื่อง ขิง
อืม
มัน
ไม่มีส่วนของยาจีนนะคะ
ก็อันนี้เป็นเครื่องเทศจีนนะคะ
อ๋อ
แต่จะไม่ได้ใส่นั้นจะใส่เครื่องเทศของยูนานนะคะ
อืมค่ะเห็นบอกว่าเวลารับประทานเนี่ยก็มี วิธีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มาถึงปุ๊บกินไม่ถูกเลยทีเดียวว่าจะกินยังไงใช่ไหมคะ อ่ะมาพูดถึงเครื่องแกล้มก่อนบนโต๊ะนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้จะเป็นผักน้ำเบตงนะคะ
อืม
อันนี้จะเป็น
ไม่ได้เป็นผักน้ำยูนานนะคะ
ไม่ <laughs> ผักน้ำที่อยู่ในอำเภอเบตงนะคะ
<laughs> ค่ะ
นี่จะเป็นเส้นบุกอันนี้มีส่วนผสมของรากบัวนะคะ
เส้นอะไรนะคะ
เส้นบุกค่ะ
เส้นบุก
เดี๋ยวเวลาเราต้มเข้าไปมันจะเหมือนเส้นประมาณเส้นเล็กของผัดไทยอย่างนี้ค่ะมันจะแต่มันจะเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันจะเป็นไซโยเต้นะคะ
ไซโยเต้
ฟองเต้าหู้แล้วก็ ผักกวางตุ้งแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็ผักกาดขาวถ้าช่วงหน้าหนาวนี่จะมีตั้งโอ
อ่า ผักกาดขาว
มีปวยเล้งมีคะน้าฮ่องกง
อือหือ
แล้วก็มียอดถั่วลันเตา
อืมค่ะแล้วเวลารับประทานเนี่ยทำยังไงคะ
เวลารับทานเราก็เอาตะเกียบคีบชั้นบนๆออกมานิดนึงพอมีช่องเราก็ผักไปลวกนะคะ
อ่าฮะ อ๋อใครชอบผักอะไรก็ลวก
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าจะต้องกินลงไปให้ถึงชั้น ที่หนึ่งข้างล่าง
ชั้นข้างล่างของเรา
ก็เริ่มจากชั้นแรกก่อนเป็นไข่ม้วนก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ ก็คือหน้าทุกคนก็จะมี10ชั้นนะคะไม่ต้องมาแย่งชาวบ้าน <laughs>
อื มหมายถึงว่าเวลาตักตรงไหนให้ตักตรงเดิมอย่าไปตักมั่วๆไปทั้งถ้วยอย่างนี้ไม่ได้
สองค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้ทานชั้นล่าง
นะคะหรือว่าอาจจะไม่ครบ10อะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
มีเมนูสุกี้ยุนนาน
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ยังมี
อันนี้จะมีข้าวฟืนทอดนะคะ
เป็นออเดิร์ฟนะคะเป็นข้าวฟืนทอดซึ่งข้าวฟืนนี่เป็นยังไงช่วยอธิบายนิดนึง
ข้าวฟืนอันนี้มันทำมาจากมันคล้ายๆแป้งถั่วลันเตาอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ มันจะมีส่วนผสมของแป้งถั่วเขียวหน่อยบ้างค่ะ
อืม
แล้วเรากวน มันทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะถ้า
ค่ะ
เวลาทานร้อนก็ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวได้แล้วก็ใส่ พริกของจีนที่พริกในน้ำมันนะคะ มันจะมีหัวเจียวน้ำมันหัวเจียวแล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียวก็ซีอิ๊วดำเลยค่ะแต่ถ้าเวลาถ้าเรากวนให้มันข้นเพราะว่าเราจะมาทอดก็
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
ทำให้มันเย็นก่อน เย็นเสร็จแล้วก็ค่อยมาทอดค่ะ
อ๋อ ทิ้งไว้แล้วมันก็จะเย็นแข็งเป็นก้อน
ค่ะแล้วก็มาตัด
แล้วเราก็มาตัด
ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะคะส่วนน้ำจิ้มนะคะ
ฮะ น้ำจิ้มก็จะใส่กระเทียมพริกกับซีอิ๊วขาวอะค่ะแล้วก็ใส่ผักชีค่ะ
อืม อืมอืมอันนี้ก็เป็นอาหารของยูนานด้วย
ฮะ
เหมือนกัน
อาหารเด็ดของยูนาน
อาหารเด็ดของยูนานเหมือนกันนะคะอีกอันนึงเป็นยำอะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นยำมะละหวานนะคะ
ค่ะ
ถ้าช่วงหน้าหนาวมันมีโอซุนก็จะใส่โอซุนนะคะถ้าช่วงนี้ไม่มี
อือฮึ โอซุนคืออะไรคะ
โอซุนมันเป็นผักที่เรากินลำต้นนะคะมันคล้ายๆบรอกโคลี่อะค่ะแต่มันไม่ใช่บรอกโคลี่เราก็จะกินส่วนด้านในของต้นมันนะคะ
อือฮึ อืม
ก็มาหั่นสไลด์สไลด์เป็นฝอยๆอย่างเงี้ย
แทนมะระหวานอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของน้ำยำนี่มีอะไรบ้าง
น้ำยำก็จะมีน้ำมันหัวเจียวน้ำมันกระเทียมเจียวซีอิ๊วดำน้ำตาลน้ำส้มสายชู
อือฮึ
แล้วก็งา
อืม
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันพริกของจีน
อ่านะคะแล้วก็ยำคลุกเคล้าแล้วข้างหน้าเนี่ยโรยด้วยอะไร
โรยด้วยผักชีกับงานะคะ
ค่ะไอตัวนี้ค่ะ
อ๋อจะมีหมูเรามาต้มแล้วทอดแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆนะคะ
อืมเรียกได้ว่าอันนี้ครบนะคะทั้ง ห้าหมู่เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วขนมหวานที่นี่เนี่ยก็เด็ดด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ม้าคลุกฝุ่นเป็นยังไงคะม้าคลุกฝุ่น
ก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียว สอดไส้ด้วยถั่วดำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปต้มเสร็จแล้วก็มาคลุกงาที่ผสมน้ำตาลแล้วนะคะ
อืมนะคะพอรับประทานเซตนี้เสร็จเนี่ยเรียกได้ว่ามาถึงอยู่นานแล้วนะ <laughs> นะคะคุณเก๋คะร้านนี้เนี่ยเปิดบริการทุกวันหรือเปล่าคะ
8 โมงถึง4 โมงเย็นนะคะ
8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
ค่ะ
นะคะทุกวันเลยยกเว้นวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์หยุดวันหนึ่ง
ใช่ค่ะ หยุดค่ะ
นะคะก็โทรศัพท์มาสอบถามกันก่อนก็ได้แล้วก็จองกันก่อนก็ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้หมูหวานขอบคุณคุณเก๋มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราพาไปชิมอาหารอร่อยๆกันแล้วนะคะ ช่วงนี้หมูหวานมีแขกรับเชิญค่ะ ในช่วงหมูหวานชวนคุยนะคะ แขกรับเชิญของหมูหวานเนี่ยวันนี้เป็นสาวหล่อ <laughs> เท่มากๆเลยนะคะชีอิสตา ชีสตานั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พักนี้เนี่ยเป็นไงบ้าง
พักนี้ พักนี้สบายสบาย
<laughs> พักนี้ สบาย
หลังจากที่อายุมากขึ้น
ๆอย่าพูดอย่างนั้นสิ มันกระเทือนไปหลายคนเลยนะ
<laughs> เอางอโอเคโอเค หลังจากที่ทำงานมานานสักพักหนึ่งอะค่ะ
อ่า
มันก็เลย
อ่าฮะ
ลดความตึงเครียดของงานบางอย่างไปได้ ก็คืออย่างเมื่อก่อนครั้งแรกออกอัลบั้มแรกใช่ไหมมันก็จะต้องแบบโอ้ตื่นเต้นจะออกอัลบั้มแรกแล้วอะไรอย่างนี้เนี่ยก็
อ่า เกรง อ่าอืม
อ๋อ รู้แล้วว่าเราต้องเจออะไรทำอะไร
อยู่ในวงการมากี่ปีแล้วนะ
ถ้าพูดถึงตั้งแต่สมัยคุณพ่อหนูก็เกิดมากับ
เสียงเพลง
ดนตรี ค่ะหนูเกิดมาปุ๊บคุณพ่อก็เป็นวงมาที่นี่แล้ว
อืม
มันก็เลยเหมือนกับอยู่มาตั้งแต่เกิด
อืม
<laughs> ค่ะ แต่เมื่อก่อนก็คือ หนูเกิดเมื่อก่อนเนี่ยหนูอาจจะอยู่ในวงการดนตรีในฐานะ ลูกสาวอาจารย์ประกาย
อือหือ
ค่ะก็เป็นลูกคุณพ่อไปเรื่อย
ลูกสาวเหรอคะ
ๆสวย <laughs> พอดีวันนี้ลืมใส่ขนตาก็กะว่าชวนพี่แอลมาดินเนอร์ก็เลยแบบว่าให้มันเป็นเท่ๆอะไรเงี้ย
ดูไม่ค่อยออกเลยนะ <laughs> เอาเหรอโถ อืมนะคะแล้วทีนี้ตัวเองเนี่ยเรียนจบด้านไหนนะ
หนูจบไฟแนนซ์คือคุณพ่อก็จบไฟแนนซ์คุณพ่อก็บอกว่า
อืม
ไม่อยากให้ทำเพราะว่าเท่าที่คุณพ่อเห็นมาก็น่าอยากจะให้ลูกอะสบาย
อ่าฮะ
ก็เลยแบบว่าสบายในที่นี้หมายถึงว่าได้อยู่ในออฟฟิศได้แบบว่าเป็นผู้บริหารหรืออะไรเงี้ย
อืม
คุณพ่อก็จะเน้นให้ไปเรียนปรากฏว่าคุณพ่อป่วยก็เลยให้เรียกว่ายังกำลังจะไปต่อที่ออสเตรเลียทีนี้ปรากฏว่าคุณพ่อป่วยคุณพ่อบอกว่าผมทำงานไม่ได้ก็อยากให้ลูกกลับมาก่อนเมื่อไหร่ที่คุณพ่อลุกขึ้นมาทำงานค่อยไป
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะ อ
ปรากฏว่าท่านเสียกระทันหัน
ืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย ที่คุณพ่อบอกว่าอย่าทำก็คือตั้งใจว่าถ้าคุณพ่อมองว่าเรายังไม่พร้อมด้วยความที่เราเป็นลูกพ่อแล้วแบบว่าออกไปแล้วจะเสียชื่อมันแบบคือคุณพ่อเขามองหลายมุมอะไรเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะ อืมหมายถึงว่าการทำอัลบั้มใช่ไหม
แต่ทีนี้พอ ค่ะใช่ใช่
ว่าถ้าสมมุติว่ายังไม่โอเคไม่พร้อมอะไรก็อย่าเพิ่งออก
ค่ะ เพราะว่าเราเป็นลูกคุณพ่อด้วยเพราะว่า
อือฮึ
ที่นี้ก็จะเป็นอาจารย์ประจินทรงเผ่าเป็นอาจารย์วิชัยเอื้องอมพรซึ่งแต่ละคนเป็นเทพของวงการแล้วคุณพ่อก็เป็นเหมือนเป็นอาจารย์ของพี่เต๋อเรวัตด้วยแล้วทีนี้คุณพ่อก็มองว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
เรามีวิธีอื่นที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปโดยที่ไม่ต้องเป็นตรงนี้ได้ไหมแต่หนูก็มาแอบเรียนกับคุณโรจน์รุ่งโรจน์ดุลยพันธ์
อ่าฮะ อืม แล้วในส่วนของโรงเรียนล่ะคะตอนนี้ใครดูแลอยู่
ก็ ทุกคนจะเห็นว่าที่นี่จะมีคุณเตือนใจสินธุนิกก็คือแม่เล็กอะค่ะแม่เล็กก็ดูแลหนูเห็นหนูมาตั้งแต่เด็กๆก็ดูแลมาดีก็เป็นภรรยาของคุณพ่อแต่แล้วก็พอคุณพ่อเสียคุณพ่อก็
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อือฮึ
เราก็อยู่กันสามคนคุณพ่อก็บอกให้ก็คืออยู่กับแม่เล็กนะดูแลแม่เล็กเขาดูแลนะอะไรเงี้ย
อือฮึ อืมอืมอืม
ก็ตอนนี้คุณแม่ก็ได้ตำแหน่งรองที่กรมประชาสัมพันธ์
อืม
อะค่ะแล้วก็เป็นคนดูแลทุกอย่างในส่วนของวาทินี
อือฮึแล้วเรามีส่วนร่วมในการดูแลยังไงบ้างอะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้หนูตอนที่คุณพ่อจากไปเนี่ยหนูอยากจะทำ PR คุณแม่ก็ให้ลองแต่แบบแม่เล็กก็บอกว่ามันยังไม่น่าจะดี
อ่าฮะ ทำ PR โอ้โห
ใช่แล้วตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องเลยก็แบบคุณแม่ก็ให้ลองแต่ปรากฏว่ามันมีในเรื่องของความเป็นคุณพ่ออยู่และคุณแม่อยากคงความเป็นอาจารย์ประกายไว้
<chuckles> อืม ฮะ อืม
ก็เลยกลับออกมาฝึกปรือเอาเองก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาอยู่ข้างนอกแต่ตอนนี้คุณแม่ก็ดูแลในฐานะที่คืออย่างที่บอกคือท่านอยากเก็บ
อืม อืมอืม อืม อืม
ความเก่าของวาทินีไว้ท่านไม่ได้อยากจะแบบว่าให้มันหายไปเงี้ย
อ่าฮะ อืมทุกวันนี้ก็ยังเปิดสอนอยู่อ่าฮะ
ทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมค่ะรายการเพลงเงินล้าน
อือฮึ
ค่ะแล้วก็โรงเรียนดนตรีวาทินี
อ่าฮะ
ค่ะก็เป็นคุณลุง
ค่ะ
นะคะ ภรรยาพี่ชายคุณพ่อเป็นผอ.คุณแม่เป็นเจ้าของก็คือทำตามคำสั่งอาจารย์ทุกคนรักคุณพ่อไงคะทุกคนทำตามคำสั่งอาจารย์ก็คืออาจารย์เคยสอนว่าอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ แล้วในส่วนของอัลบั้มแล้วใช่ไหม
ชุดที่สามนะพี่
เออ
ไปขอความกรุณาพี่หมูหวานเป็น
<laughs> ค่ะอ่ะตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกเนี่ยเป็นแนวนี้เลยหรือเปล่าคะ
อัลบั้มแรก เป็นพังล็อกค่ะ
อือฮึ
เป็นพังล็อกแล้วก็พยายามซ้อมลงมาเป็น ballad นิดหนึ่งอัลบั้มที่สอง
อืมอืม
แต่ว่าหนูอยากจะบอกว่า หนูตันไงหนูนึกไม่ออกว่าเอ๊ะอันนี้น่ะหนูจะ
อ่า ตันนี่หมายถึงรูปร่างหรือว่าอะไรคะ
รูปร่างตัน
<laughs>
<laughs> ไม่นึกไม่ออกแบบว่าคือมันเหมือนกับมันไม่ค่อยมันไม่มี inspiration มันนึกไม่ออกว่าเราจะไปทางไหนต่อเพราะว่าด้วยความเป็นร็อกเราสนุกมามากแล้วก็เลยกลับไปคุยกับโปรดิวเซอร์คนเก่า
อืม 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 อืม
พี่ป่วยพี่ทัวร์ชิปอะค่ะ
ค่ะ
พี่ เราจะไปทางไหนกันดีเขาก็ให้ร้องเพลงให้ฟังอะไรเขาก็บอกว่าแกกลับไปที่ฝันแรกแกเลยแกอยากทำเพลงแบบไหน
อ่าฮะ อืมอืม
หนูว่ามีพี่ปูอัญชลีเป็นไอดอล
โอ้โห
หนูเกิดมาหนูปุ๊บหนูก็ฟังพี่ปูมาเลย
อ่า จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้อ่า
ไง ลีดออกมาเลย
อ่าอืม
แต่ว่า หนูไปติดใจ อัลบั้ม ฉันเหงา
อืม
ฟ้าไกลสว่างแล้ว
อืมเหงาจริงๆอ่าฮะ
งี้หนูก็เลย ใช่หนูเป็นคนขี้เหงานะ เมื่อก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าบวชช่วยได้
<laughs> อ่ะแล้วยังไงต่อ
ก็เลยบอกกลับไปสู่ฝันแรก
อืม
แล้วบอกพี่ป่วยทำไมไม่ให้ทำฝันแรกตั้งแต่แรกไปล็อกอะไรขนาดนั้นเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันเดินขึ้นบันไดอ่ะมันต้อง1
<chuckles> เออ
2 3
อือฮึ
ครั้งแรกมันแกทำง่ายเพราะด้วย character ของแกเนี่ยเป็นคนแบบนี้
อืม อืมอืม
กลับไปถึงร้องง่ายๆอ่ะเอาง่ายๆคือความสามารถแกไม่ถึง
<chuckles>
แกจะมาร้องเพลงหวานๆเพราะๆลงมาไม่ได้แกต้องไปตีโพยตีพาย
เออนะ แกต้องแหกปากก่อน
ใช่แกต้องไปแบบก็เลยทำ
อือหือ
อัลบั้มซิงเกิลใหม่ขึ้นมา
อื
อาจจะ
ม
ชื่อเพลงชี
ก็เลยไปบวชเลยค่ะ
ไปบวชเป็นชีเลย
<laughs>
เป็นแบบสไตล์พี่ปุ๊กสมัยก่อน
อือหือมีกี่เพลงนะชี
ชีมีทั้งหมดที่ตั้งใจทำเป็น EP 5 เพลงนะคะตอนนี้ก็มาซิงเกิล3แล้วตอนนี้เพลงช้างมันจะข้อต่อมา
อ่าฮะ อือหือ อืมนะคะเป็นผู้หญิงนั่นเอง
คือพี่เขาอะแต่งให้หนูพอแต่งเสร็จพี่มัดเดอะมาสอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอาไปซ้อมไปร้องไปอย่างเงี้ยร้องหนูก็ร้องเรื่อยเปื่อยร้องร้องร้องจนมาทำเข้าห้องอัด
อืม อืม อืม
แล้ว ก็กำลังจะ mix
อ่าฮะ
เพลงนี้หนูก็ถามพี่แล้วชื่อเพลงพี่ยังไม่ได้เขียนเลยพี่มาสอะยังไม่ได้เขียนเลย
อ่า อ่า
ไม่มี เอาพี่โมโหอะไรล่ะพี่มัดทำไมไม่มีชื่อเพลง
<laughs> พี่มัดนี่ก็ติดเกินไปซะละ
ติดอะ พี่มัดคิด แต่งแล้วก็แต่งแล้วเป็นนักร้องเจ้าของเพลง
อ่า อ่าอ่า
แล้วไม่คิดอะไรบ้างเหรอคิดเองดิอะไรเงี้ย
<laughs> สะใจจริงๆเลย
แล้วก็แบบอ๋อโอเคงั้นก็ชื่อ ชีแล้วกันเพราะว่าเพลงนี้อยากให้สาวๆให้ผู้หญิงทั่วที่แบบว่า
อื ม
จริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ย คือทำหน้าที่นี้ได้มากกว่าผู้ชายค่ะ
อืม ได้ดีกว่า
ได้ดีกว่าเพราะว่า
เออ เข้าใจในรายละเอียดเยอะก่ว่าแล้วก็ใกล้จะมีซิงเกิลชุดต่อไปอีกด้วยใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะเป็นเพลงช้า
อ่าฮะ
ทีนี้ก็มาเพลงช้าบ้าง
ชีนี่ยังไม่ช้าอีกเหรอ
เป็นมีเดียมกึ่งเร็ว
อ๋อ <laughs> มีช้ากว่านั้นอีก
มันไม่ใช่ชีจงกรมพี่ แหมแบบว่าชีแบบ
<laughs> เอาเหรอ โถ
อะไรอย่างงี้ไม่ใช่
อ่าอ่าอ่านะคะ
มันก็จะเป็นเพลงช้า
อืมนอกจากที่จะเป็นคนมีความสามารถหลากหลายแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าชอบทำกับข้าวด้วยเหรอ
ไม่มีใครรู้
เออ
รายการนี้เป็นรายการแรกต้องขอขอบคุณพี่หมูหวานด้วยเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าหน้าอย่างเงี้ย
อืม <laughs> จ้ะ อืม
คือชอบเข้าครัว
อืม
คือหนูอยู่กับคุณยายตั้งแต่เด็กและหนูวิ่งเล่นอยู่ในครัว
อืม อือหือ
หนูเป็นคนหนูติดยาย
อืมไม่ใช่ติดยานะคะติดยาย
หนูจะ ไม่ใช่ติดเอาติดยาไม่ไหวไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs> โอเคติดยายค่ะอืมอืม
<laughs> ติดยาย แต่นี้คุณยายแก่แล้วเริ่มไม่มีจะกิน
อ่ะฮะ
<laughs> เริ่มไม่มีใครทำให้ทานแล้ว
<laughs> อ่าอ่า
ก็เลยลุกขึ้นมาทำเองหลายๆอย่าง
อืมอย่างเช่นอะไรบ้างอะคะ
หนูทำได้หมดเลย แต่หนูชอบคือแกงจืด กะหล่ำปียัดหมูสับแล้วก็มีปลาหมึกยัดไส้
หมูสับ อือหือ
แล้วก็อาหารฝรั่งอะไรเงี้ยง่ายๆอาหารฝรั่งเพราะว่า เวลาไปเมืองนอกประหยัด
อืม
ก็เลยต้องเช่าห้องที่มีครัวบางทีหนูไปเดือนกว่าไปเดินสายเงี้ย
อือหือ
หนูก็ต้องทำเอง
อืม
นี่เอาอาหารไทยมันแพงไงคะที่นู่นมันจะต้องกินพวกอาหารเขามันถึงจะถูก
อ่าฮะ
ก็เลยจำเป็นต้องไปทำนู่นทำนี่ทำ
อืม อืมนะเรียกได้ว่ามีวิชาเอาตัวรอด
คือประหยัด เป็นยอดดี
ติดตัวมานะคะแต่ว่าคนอื่นจะกินได้หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ
วิ่งเร็วสุดยอด <laughs> มัน สุดจะบรรยาย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่หมูหวานคงต้องทดสอบแล้วล่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามากันที่ โรงแรมอมารีเอเทรียม
โรงแรมอเมริเอเทียมงั้นห้องอาหารอิตาเลียน
นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่หมูหวานว่าจะชวนน้องเข้าครัวซะหน่อยนะคะ
ต้องเข้าครัวซะหน่อย
ในช่วง หมูหวานชวนคุกไปกันเถอะค่ะ
ไป ค่ะ อันนี้เป็นข้าวนะคะที่เราจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องต้มประมาณ 20 นาที ก่อนที่จะมาทำ cooking นะคะ แต่นี้คือต้มมาให้แล้วนะคะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ก็เริ่มก่อนเริ่มจาก เปิดเตาก่อน <laughs> สิ่งสำคัญ
หลังจากที่ไปแสดงฝีมือกันอยู่ริมสระว่ายน้ำสวยๆนะคะ ก็ได้เมนูสวยๆซะด้วยมีฝีมือนะเนี่ย
บางทีหนูว่ายน้ำไปทำไปนะ
เหรอโถลับหลังพี่เนี่ยเต็มที่เลยนะ
เนี่ยใส่บิกินี่
เสียดายโกหกเนี่ยแง่แง่เลย อันนี้อะไรนั้นรีซอตโต้
พิคาต้า
พิคาต้า
ค่ะ
ซึ่งพิคาต้านี่ก็คือในส่วนของไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ริซอตโต้ก็คือข้าวริซอตโต้ของอิตาเลียน
ค่ะ ใช่ผัด
ก็ดูเหมือนจะทำไม่ยากนะ
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
ง่ายง่าย
แต่พี่หมูหวานกล้าทานของหนูไหม
ก็นั่นน่ะสิกำลังคิดอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นพิซซ่าใช่ไหม
พิซซ่าอันนี้เป็นสุดโปรดในชีวิตหนูเลยก็คือพิซซ่า Parma ham แล้วก็ rocket
อืม
คือจริงๆหนูชอบสลัด rocket ด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็ Parma ham ด้วยแต่พอรวมกัน3อย่างนี้ก็เต็มที่เลย
อ่า สุดยอดนะคะแล้วทำไมพิซซ่ามันหน้าตาประหลาดประหลาดไม่ค่อยกลมเท่าไหร่เลยอะ
สุดยอด ก็แบบมัน หนูเป็นคนเบี้ยวๆไงพี่
<laughs>
<laughs> พิซซ่าสไตล์ชีต้ามันก็จะเบี้ยวๆนิดนึง
อ๋อนะคะ It is my style
yes
ง่านะคะ
หัวหนูยังเบี้ยวเลยเห็นป่ะพี่
แล้วเมื่อกี้มีเชฟอะไรมา
<laughs> ช่วยด้วยเพราะว่าเวลาที่จะดันพิซซ่าเข้าเตามันอันตรายอะ
ช่วยด้วย อือหือผู้หญิงบอบบาง
อย่างเราร่างเล็ก
อย่างเรา ร่างเล็กมากนะคะจำต้องมีเชฟ
ร่างใหญ่ <laughs> ยักษ์
<laughs> นะมาช่วยเหลือนิดหน่อยนะคะซึ่งที่โรงแรมนี้เนี่ยเขาก็มีอะไรนะส่งพิซซ่า
ค่ะ ค่ะ
Delivery
ใช่อมรีเอเทียมนะคะเขาจะมีห้องอาหารอิตาเลียนเลย
ให้ด้วย อือฮึ
ค่ะ
พิซซ่าแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่
สามารถโทรสั่งให้ไปส่งที่บ้านได้
ใช่แล้วเขาจะทำสดๆเลยประมาณ10 นาทีก็เสร็จ
นะคะเรียกได้ว่าคู่แข่งนี่เลยพิซซ่าฮัทอะไรอย่างนี้เลยแต่อันนั้นเป็นสไตล์อเมริกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เป็นอิตาเลียน
อันนี้แบบอิตาเลียนแท้ๆแป้งบางกรอบ
ค่ะ เชฟใจดี
นะเห็นหุ่นก็รู้แล้วว่าใจดี
อันนี้แบบจะ rocket จะเยอะนิดนึงเพราะหนูแอบขโมยใส่
รู้สึกว่าจะลกไปนิดนึงนะคะ <laughs> รู้แล้วว่าชอบจริงๆนะคะจานนี้ก็มีจานโน้นก็มีนะคะถ้าสมมติว่าใครอยากจะติดตามชิมฝีมือของชีต้าเนี่ย
<laughs> มันเพราะว่าหนูขโมยใส่ ค่ะ ค่ะ
ไปชิมได้ที่ไหน
ก็ต้อง ไปชิมได้ที่ คอนโดค่ะ
<laughs> ไปไม่เป็นเลยทีนี้นะอย่าไปชิมเลยดีกว่ามาชิมที่โรงแรมนี้นะคะทุกอย่างเนี่ยที่โรงแรมนี้เขามีนะคะแต่ว่าชีต้าเนี่ยมีให้ชิมอย่างเดียวก็คือชิมทางหู
ค่ะลองเลย สุดยอดค่ะ ที่ทั้งหูใครหิวก็ทานทั้งหูเอา
<laughs> นะคะก็จะมีซิงเกิลใหม่ๆออกมาให้ฟังตลอดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ชี
ชีสเพราะวันนี้มีเธอ
พอวันนี้มีเธอนะคะแล้ววันนี้เนี่ยพี่หมูหวานก็ต้องขอบคุณนะคะ
วันนี้พี่หมูหวานเป็นชีของชีต้า
นะคะ
ค่ะ
ส่วนชีต้าเนี่ยก็เคยเป็นชีมาแล้วจริงๆ <laughs> อ่ะนะเราจะวนเวียนอยู่กับคำว่าชีอีกนานไหมนะคะ
<laughs> ค่ะชีค่ะ วนอยู่ตรงเนี้ย
ก่อนจากกันพี่หมูหวานก็ขอบคุณน้องชีต้านะคะมากๆเลย
อ๋อขอบคุณพี่หวานเหมือนกันนะคะขอบคุณที่ให้โอกาสเด็กคนหนึ่งนะคะแล้วก็
นะคะ
ได้ตามฝันของตัวเองนะตั้งแต่ซิงเกิลแรกจนถึงวันนี้นะคะก็
อือฮึ อืม
อยากขอขอบคุณสื่อมวลชนที่อย่างมีทั้งพี่หมูหวานหรืออะไรก็ตามที่ให้โอกาสนะคะทุกคนมีฝันค่ะแต่ว่าฝันจะไปถึงฝั่งไหมถ้าไม่มีพี่ๆพวกนี้ก็คงจะไม่ได้ค่ะ
ค่ะ อือฮึ อืม ไม่ได้นะคะเพราะพี่ก็ยังไปไม่ถึงฝั่งเหมือนกัน <laughs> นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะแต่งหน้าสวยๆจาก BSC ด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> จาก BSC ค่ะแล้วก็อาหาร
อร่อยอร่อย
น่าอร่อยจากอมรีเอเทียมค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้านะคะหมูหวานจะพาไปชิมที่ไหนนะคะแล้วก็ใครจะเป็นแขกรับเชิญของหมูหวานเนี่ยฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ
ไปชนแก้วหน่อย
อ่าตอนนี้เราจะชิมแล้ว
โอ้
อืม